สวัสดีครับวันนี้มาชมเกมมวยปั้ม WWE 2K22 กันแมตช์สาเซาชิงแชมป์โลกหญิง g c c อยู่กันในศึก Survivor Series ผู้ท้าชิงคนแรกมาจากญี่ปุ่นเลยนี่บินมาเมอร์ซีเดสโมเน่หรือชื่อเก่า ซาชาแบงค์บอสตม์ตอนนี้ต้องบอกมูนี่ทามมาลาจ้าคอนิจิว่าต้องท้าความเล็กน้อยสืบเนื่องจากสตรีมสดเมื่อ่าวก่อน พอนานมากเดี๋ยวแปะลิงก์ให้คือสามคนในแมตช์เนี่ยเขาเขาทำแต้มเสมอกันมาในสตรีมสดดังกล่าวใครอยากรูดไปตามลิงก์กันใต้คลิปนะเดี๋ยวแปะให้ก็เขาปั้มแมตช์ห้าเซามาแมต ไอรอนเซอร์ไวเอร์ชาเลนจ์แล้วแต้มดันเสมอกันทำให้แชมป์ไม่เสียชแ<ล>ชมป์ก็คือแชมป์อยู่กับเจ้าหญิงผู้ท้าจริงคนที่สองเลซี่อีเวนคนนี้นี่โดนซองขาวจาก w w e แล้วตอนนี้ว่างงานเลยก็ไม่ว่างหรอกมั้ง เขาก็มีงานงานอื่นอดีตทหารเรือนะคนนี้ไม่ธรรมดาแอบเสียดายอยู่โดนสองขาวโจเอ้เอาครับสองคนแรกนี่เป็น สุปตาของ WWE เลยมาคราวนี้มาดูเด็กปั้นแอดมินหน่อยคิงคอบินนี่ไม่ต้องสนใจนะใช้เป็นงั้นแหละมาองหญิงแองเจลีน่าแชมป์โลกหญิง GCC เด็กปั้นมาแรงของช่อง G C C เลยเป็นหน้าตาของช่องด้วยต้องสง,ง่าผ่าเผยแบบนี้ <c oughs> งงเมื่อกี้ร้องอ้าวเลยคนดูเหมือนคล้องใจสง่าออกเม่วันนี้ต้องมี คนที่แบบชนะแน่นอนนะแมตชนี้สามเศร้าธรรมดาเลยใครจับกดได้หรือจับซับมิชชั่นได้ก็ได้แชมป์ด้วยเจ้าหญิงจะป้องกันแชมป์หรือหนึ่งในสามนี้จะได้แชมป์อมารอดูพูดเยอะก็งงเอง หน,หน้าตาแชมป์แบบชัดๆมาวันนี้ตัดสินคราวที่แล้วกังขาเออสมอกันร,รอบนี้ไม่มีเสมอเริ่มเลยต่อยแอัดโมเนตเจ้าหญิงขอแจมอะซอยฝ่ามือ ตบหน้าอกเลยโมนี่จะดีดีทีโดนตุยทองตุยจับมาองค์หญิงตบเขาไปเต็มหน้าเลยสามทีเน้นเนนเลซี่แว่นโอ้สบายยืนดูก็พอแล้วฟินไม่ดูแล้วขี่เกียจมาต่อยแลับเจ้าหญิงบอกอู้เหรอเธอแข้งเข่า อูนัทมัดนี่แจกแจกฝ่ามือเฮอแจกพระหัดต้องใช้ราชาสับหน่อยเป็นเจ้าหญิงสูงทรงตอบมาโมเนล่ลำคาญลำคาญอย่ามาแบ,แบ็กเบเ,เกอร์เน็กเบเกอร์นี่สองเกอร์มาใย,ยนี่ไม่ต้องเกอร์อ่าทุ่มทิ้งเลย เจ้าหญิงของนอนพักก่อนครับสองคนสู้กันต่อยใหญ่แล้วโคดลายครับวิ่งขึ้นเชือกเส้นสามปลุกให้ตื่นเดี๋ยวมีของดีให้ลาโดดคอสบอดี้เจ้าหญิงขึ้นมาแล้วขึ้นมาหลบได้นี่จูกเป็นไงตบทีบทีบเข้าหน้าหงายท้องเอาเด้เจ้าของแชมป์ เออไม่ยอมมาฝ่ามืออลรหันแล้วก็ลาเลียบหมุนเลยโมเนตบต่อไปไม่มีใครยอมใครแบบนี้เพื่อสักสีและชแชมป์เตะครับโมเน่มาเล่นท่ายากหน่อยเธอเกี่ยวคอเพอร์ <c oughs> ลิเคลนามาเลซี่จับบิดมาสยบ กาโดเป็นบรูด็อกเอาไว้จัดจานไว้แมตชนี้กระถืบหลักกะแลวิ่งมาเจ้าหญิงควา้าคอเฮ้ยปินคิสโหยโกดแล้วเลซี่ทูปเดหืปัดขวางฉันฉันจะป้องกันแชมป์ถีบหน้าทีมไปเลยองหญิงเกี่ยวแล้วอุ้ยจะชนะแล้วตอบเลยครับเลซี่ก็ไม่ยอม จากสีออโคกเตือนบัคเกลิลโมเน่ไปไหนมาเอาวืดตอบทีบตอบจับเสีสยบใส่โอ้โหพนามาสไลด์อะท่าอันตรายมายังสู้ไหวจับขึ้นมาเอาเลซี่กระถุงศอกขัดขืนเอาทีบไม่ยอมอ่ะ จิกหัวฟาดลงไปเจ้าหญิงคว้าหลังมาจับแบ็กเบเกอร์เดือดเว้ยสองดาวครึ่งแล้วแบบนี้ขอสักสี่ดาวได้ไหมมา,มาเจ้าหญิงลากไปไหนโขกเทนบัคเกอร์ไปหนึ่งทีมาขอรอบนี้โขกส้นทรีนนะต้องใช้ราชาสับดิเอออยลืมเออช่างมัน มาลากกันไปลากกันมาจะลากไปไหนโอ้โหปัม้มมยปั้มสิมาจับทุ่มหน้าเลซี่แว่นมาตอนไหนไม่รู้มาบีบคอใส่เป็นโชคสแลแรมปกติเห็นแต่คนตัวใหญ่ใส่โชกสแลมนะแหมรอบนี้ <c oughs> เห็นเลซี่ใส่แปลกตาดีเอา้ากดแล้วหนึ่งสอง เอ้ยดีดออกมาแม่ยังไม่จบสู้กันต่อมาจิกหัวเอามุดรอดหนีไหวตัวทันมาเสียบใสปูดอกเจ้ายิงเลื้อยขึ้นมาโมเน่จิกหัวฟาดนอนต่อมาต่อเนื่องเอาไม่ได้ต่อยเจ้าหญิงมาเลซี่โดนต่อ ไม่มีใครยอมใครอย่างที่บอกจับเบียงไปขอซาดโมเน่ต่อมานี่ลังกระเชื้อโหดร้ายมากมาจับเสียบเป็นปัม๊มแฮนดล์ลแล้วก็พาวเวอร์แลมเจ้าหญิงหันมาจับเสียบพอดีอีกแล้วปินคิสรอบทีสองกดป้องกันแชมป์แล้ว หนึ่งสองโอ้ยโคนได้ไงเจ้าหญิงบอกมาขอซัดต,ต่อลาเลียดแล้วก็โอ้โหเป็นคอมโบโลเลยมาโดนไปอีกรอบนี้ฝันหวานนะบินคิสกดแล้วป้องก,กันแชมป์แบบไม่มีข้อกังขาโอ้ยโมเน่มาเจ้าหญิงไม่ไหวแล้วโอ้ย โอ้นี่จับเบียงเข้าเฮ้อเบียงชิงไปเลยอะมาเรซี่ต่อยอื้จะใส่แบงค์สเตเต้นไม่ได้ครับโดนเกี่ยวคอปิวไปนูน่นเจ้ายิงเลื่อยขึ้นมาโดนอื้โดนท่อนแขนนะโอนี่ซัดต,ต่อปวัวปะปัปวปะมาบิดมาตบกลางหลังเตะเข้าหน้าโหดยังไวอื้มโหดแท้ มาเจอเจ้าหญิงปาดทิ้งกะเจ้าหญิงโดนตบแต่เข้ามาตอยจับเบียงเขาเพินบคัคเกิลพากแบบคอแทบแหกไม่ได้พักหายใจเลยมาอุ้ยเดจศึกเอาเลซี <S <s ่จับจิก mm hmm. หูมาใสา mm ่หูเม่นไล่เฉยอยกดหนึ่งสองบ้าไปแล้ว โทนได้ไงวะเนี่ยมาตอบไม่ต้องพักเนื้อเน้นเน้นแบบนี้มาแกอูเม่นไลใส่เจ้าหญิงกอดหนึ่งสองได้แค่สองวันนี้กินอะไรกันมาอึดมากทุกคนเลยเอาเวียงเข้าเทอร์บัคเกไปอะเลซี่อันนี้เต้นอะไรวะไม่รู้เรื่อง ไปอดชนกรรมการโอ้โหเซยเอกะเจแว่นไม่พอใจเอาเอาใหม่เอาให้ได้เออพิงกันไว้อมาเสริมแรงปั๊มกันเองกระเจิงเลยมาเจ้าหญิงจับเสียบพอดีใส่ดูดบัตเตอร์เต็มเต็มนอนแพลโกดธสิหนึ่ง สองสามครับเอาแล้วเรียบร้อยครนิวแชมเปี้ยนครับเลซี่อีแวนทำได้รอบนี้ไม่มีข้อกังขาแล้วใส่ฮะแชมป์ใหม่เป็นแชมป์ของช่อง GCC เลยแชมป์เส้นนี้นี่ ก็ป้องกันกับใครก็ได้นะมันครอบคุมเลยอะจำเส้นนี้ได้ทุกข่ายอยากใครอยากชิงมามาเถอะ <laughs> แมดนี้ได้ไปสี่ดาวครึ่งครับขอลาไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ